หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปเริ่มต้นใน dandy Ep ที่สองนะครับก็มีคนหลายคนนะขอกันมาอีกแล้วนะครับผมให้ทำ Ep ที่สามบ้างจนแบบว่าไปลามถึงคลิปอื่นเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง Discord ผมซะด้วยนะสงสัยเขาอยากจะดู Ep ที่สามแน่นอนเลยนะครับอย่างใจจดใจจ่อซะด้วยสิเห็นขอตื้อกันมาเยอะนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะดำเนิน Ep ที่สามกันเลยดีกว่านะกับตามล่าหาอีเวนต์นะครับผมสี่ตัวด้วยกันซึ่งมีเวลาแค่ห้าวันนะครับในการตามล่าตัวอีเวนต์ทั้งหมดนะสี่ตัวเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมขอเปิด intro ก่อนเลยดีกว่าไปกัน part ที่สามตามหาอีสเตอร์สี่ตัวภายในระยะเวลาอันสั้น สั้นจริงๆก็ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์เริ่มใหม่ใน Dandy นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาสู่ Ep ที่สามกันแล้วนะโดยที่ใน Ep ที่สองเนี่ยผมก็ได้ตามล่าหาแว่นขยายมานะครับผมซึ่งในรอบนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาราวๆประมาณแปดชั่วโมงนะครับผมในการตามล่าหา research ของโรเจอร์นะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยโรเจอร์ออกยากมากเลยนะครับผมแต่ว่าเชลลี่เนี่ยออกโคตรง่ายเลยนะครับและหลังจากผมทำคลิป Ep ที่สองนะครับก็มีอัปเดตใหม่มานะในวันที่ยี่สิบของเดือนที่แล้วก็คือเมษายนนะครับผมนั่นก็คือ Easter Event มาซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับใช้รหัสลองฟาร์มนะแต่ผมก็ไปมุ่งเน้นรีวิวตัวละครหลักแทนนะครับผมไม่ได้ทำซีรีส์นี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะดำเนินซีรีส์นี้กันต่อเลยนะครับบอกเลยว่าในการฟาร์มในครั้งนี้เนี่ยเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างจะทรมานมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องหาสี่ตัวนะครับซึ่งสี่ตัวนี้เนี่ยมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมเห็นอะไรแปลกๆอยู่ข้างหลังซึ่งเหมือนดัมมี่เลยเจ้าตัว roblox อยู่ข้างหลังผมแล้วก็ไปแล้ว โอ้ยเจออะไรแปลกๆนะครับในช่วงนี้โอเคก็เข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับโดยที่สี่ตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้สกุลเงินพิเศษนะครับในการซื้อซึ่งนั่นก็คือตะกร้านะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็แพงบางตัวก็ถูกโดยตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคุณปู่ไข่พะโล้หรือเอ็กซันนะครับอยู่แค่สามร้อยนะตัวที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตัวบัสซี่นะราคา สามพัน เลยนะครับผมเป็นสิบเท่าของคุณปู่โดยวิธีการได้ไข่นะครับหลายคนน่าจะทราบกันดีแล้วนะนั่นก็คือการปั่นเครื่องเก็บไอเทมตามพื้นแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือทำให้ Twisted เห็นเรานะครับผมก็จะมีแค่สามอย่างนะแต่ก็มีตัวพิเศษตัวหนึ่งนะครับผมอย่างบัสซี่เนี่ยที่จะต้องเพิ่มน้ำหมึกนะครับในการซื้อซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มน้ำหมึกนะครับไปถึง สี่พัน แล้วนะใน Ep ที่แล้วเนี่ยเพราะว่าผมได้ตั้งเป้าหมายสำรองไว้ก่อนนะครับก็เตรียมตัวไว้ก่อนใน Ep ต่อไปแล้วก็ไม่พอนะครับผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีไข่ก็ตามนะครับแต่ถ้าว่าเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกหา research กันต่อเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีบางตัวเนี่ยมีเงื่อนไขต้องใช้ research นะครับในการปลดล็อกนะโดยเฉพาะเจ้าตัวบัสซี่แล้วก็เจ้าตัวไฟนี่แหละที่บอกเลยว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยจะต้องพลิกแผ่นดินหานะครับผมแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับอย่างโคโค่เนี่ยแล้วก็เอ็กซันนะครับผมไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าไอ้โคโค่นะครับผมตัวของเธอเนี่ยมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะแบบว่าง่ายกว่าไอ้สองตัวนี้นะครับผมซึ่งเราเนี่ยต้องเก็บ research ตัวอะไรก็ได้นะครับผมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจำนวนห้าตัวก็ไม่ได้แบบว่ากดดันอะไรมากนะครับผมแต่ที่กดดันที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตัวบัสซี่นะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะแล้วก็มันนานด้วยเพราะว่าไอ้บัสซี่เนี่ยมันเป็นตัว main นะครับผมแล้วก็ โอกาสออกนะครับก็อยู่ราวๆแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เองขึ้นอยู่กับชั้นนะครับยิ่งชั้นสูงเนี่ยโอกาสออกนะครับก็สูงตามนะครับแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็มีโอกาสออกการันตีนะครับในช่วงที่ชั้นที่ ยี่สิบ นะซึ่งก็การันตีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้วิธีนี้นะครับผมในการฟาร์ม
Okay.
research ของเธอนะครับอ่าแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็พึ่งดวงเอาเองนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอฟาร์มไข่ก่อนเลยดีกว่านะครับโดยใช้ทีชานะโดยตัวที่ผมเนี่ยจะซื้ออย่างแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว X Sun นะครับถ้าเกิดผมได้ X Sun มาเนี่ยผมก็จะใช้ตัวของเขานะในการฟาร์มไข่เรื่อยๆนะครับผมไปจนถึงประมาณ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน หกพัน เออเพราะว่าการจะซื้อตัวทุกตัวได้เนี่ยจะต้องใช้ไข่นะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผมโดยใช้ ticket ที่มาจาก Ep ที่แล้วนี่แหละเออเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วก็ฝาก fan art แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในป้ายนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวไฟล์นะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนอ่ะฝาก
Yeah, boy.
fan art แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกัน go กลับมาสู่ช่วง fan art กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ว่าจะมีอะไรให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะแปะไปเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับ fan art ในครั้งนี้ก็จะมีราวๆอยู่แค่ประมาณสิบกว่ารูปนะครับอ่าต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งมาทาง Facebook Discord แล้วก็ YouTube กันด้วยนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปได้กันเลยดีกว่านะไม่ต้องเสียเวลาแล้วไปฟาร์มกันเถอะเอาละครับทุกคนในรอบแรกเนี่ยผมก็จะตามล่าหาไข่ก่อนเลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะซื้อคุณปู่นะครับผมเพราะว่าคุณปู่แกเนี่ยเป็นตัวที่เก่งในเรื่องของการปั่นเป็นอย่างมากแล้วก็มี passive ที่โคตรดีเลยนะครับเหมือนกับประแจนเลยแล้วก็ปั่นเร็วมากโดยที่ในตาแรกผมจะต้องฟาร์มไข่ให้ได้ถึงประมาณสามร้อยนะครับเพื่อที่จะซื้อให้ได้นะและในรอบแรกนะครับผมก็เล่นเป็นทีชานะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นตัวที่มี skill check สูงแล้วก็วิ่งเร็วมากเลยนะครับผมและ skin ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น skin vintage ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยไปฟาร์มมาตั้งแต่ Ep ที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ในรอบนี้ก่อนเลยเพื่อแก้ขัดนะครับ เอาละเริ่มกันโอ้ดูเหมือนว่าในชั้นแรกนะครับผมจะเจอเจ้าตัวกระต่ายนะที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้แต่ว่ามันไม่ตบผมนะครับเพราะว่า stealth ผมเนี่ยมันสูงเกินไปก็เลยรอดหวุดหวิดนะครับผมเออก็ยังดีไปหน่อยและอย่างนึงก็คือ research ของเธอนะครับแทบไม่จำเป็นต่อการหาตัวของผมเลยผมก็เลยแบบว่าปล่อยมันไปเลยนะครับแล้วก็หาไข่อย่างเดียวเลยนะซึ่งในชั้นแรกเนี่ยก็มีแค่ไข่แค่ไม่กี่ฟองเองเพราะว่าในชั้นแรกก็มีเครื่องปั่นแค่สี่เครื่องเองนะครับก็เลยแบบว่าได้น้อยนะต้องรอแบบว่าในชั้นสูงๆนะครับอย่างชั้นที่สิบเป็นต้นไปถึงชั้นที่ยี่สิบเนี่ยก็จะมีเครื่องปั่นที่มากขึ้นนะครับแต่ก็แลกกับความยากที่มากขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนั้นผมก็เลยสำรวจไปสำรวจมาหาไปทั่วสรุปก็คือไม่มีเครื่องปั่นให้ผมได้เก็บเลยเพราะว่าเพื่อนแย่งไปแล้วอดแดกเลยสิแต่ก็มียาให้ผมเนี่ยได้ฮิวใจไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในชั้นแรกก็ได้แค่ยาไปเฉยๆแต่พอไม่ทันไรนะครับผมก็ได้รับบาดเจ็บจากร็อเจอร์มาหนึ่งทีนะครับเพราะว่ามีเพื่อนแอบไปเก็บตอนไหนก็ไม่รู้ผมก็เลยแบบว่าเสียท่าไปหนึ่งทีหลังจากที่ผมเนี่ยเสียยาไปนะครับก็มีนายสำรวจโผล่มานะแล้วก็ขายยาในชั้นนี้ซะด้วยสิคือเหมือนเขาจะเยาะเย้ยผมนะที่ผมเนี่ยเสียยาไปตะกี้นี้เอาซะแบบว่าหัวร้อนเลยทีนี้แต่ก็ช่างมันละกันปล่อยมันขายไปเลยผมไม่สนหรอกผมสนแค่ไข่อย่างเดียวนะครับที่ผมเนี่ยต้องการจะหามันมาหาไข่กันตอนเลยเหมือนว่าผมจะเจอเครื่องปั่นแล้วตรงนี้โอ้โหสองเครื่องด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บแคปซูลแล้วก็ ไปปั่นเครื่องกันเลย ดูเหมือนว่าในชั้นที่สองเนี่ยน่าจะมีคนตุยไปหลายคนแล้วนะครับผมแต่ว่าผมได้ยินเสียงแค่คนเดียวนะ ในชั้นนี้เนี่ยสงสัยน่าจะมีคนอื่นร่วมไปด้วยอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงนะ ก็ช่างมันละกัน เอาที่สำคัญก็คือหาไข่อย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ขาดแค่ประมาณอีกประมาณ สองร้อยสามร้อย เลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมฟาร์มไปฟาร์มมายาวๆเลยนะครับผมแล้วก็แถมไม่พอเนี่ยตี้ของผมก็เริ่มหายไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับเหลือแค่ประมาณจากประมาณห้าคนเหลือสี่คนเหลือสามคน แล้วก็เหลือสองคนนะครับและก็ตอนนี้ก็เหลือแค่โซโล่คนเดียว ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ยอมท้อถอยนะครับผมพยายามให้ตัวเองเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆถึงประมาณ สามร้อยสี่ร้อย กว่า และหลังจากผ่านไป สิบ ชั้นนะครับผมก็ฟาร์มไข่ไปได้ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะขายอีกประมาณแค่ ห้าสิบ อยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องฟาร์มกันต่อเลย โอเค ทุกคนในตอนนี้ผมเนี่ยก็ฟาร์มไข่ได้ถึงประมาณ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าในชั้นที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าในชั้นที่ สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โห เชลลี่ต้อนรับผมอย่างดีเลยนะครับ คือกะจะให้ผมได้ตัว main ตัวนี้กันเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปประมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กันแล้วสำหรับเจ้าตัวเชลลี่นะ เพราะว่าได้มาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับผมคือแบบว่าได้มาโคตรทีเลย คือในรอบที่แล้วเนี่ยผมแค่ตั้งเป้าหมายหาโรเจอร์อย่างเดียว แต่เพราะว่ามีตัว main ออกโคตรบ่อยเลยนะครับผมโดยเฉพาะเชลลี่เนี่ยดูเหมือนว่าเชลลี่นะครับก็จะใกล้มาหาผมทั้งทีแหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเก็บ research เธอก่อนละกัน โอ้โห มาเสิร์ฟสักทีเลยนะเชลลี่คือเธอรู้งานอ่ะ หลังจากที่ผม encounter เชลลี่แล้วผมก็รีบไปหาแคปซูลแล้วก็รีบไปหาเครื่องปั่นกันต่อเพื่อที่ผมเนี่ยจะรีบผ่านชั้นนั้นให้เร็ว และพอฟาร์มไปฟาร์มมานะครับผมไปจนถึงชั้นที่ สิบสี่ เนี่ย ผมก็ได้เจอบางสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งบอกเลยว่าสิ่งนั้นทำให้ผมเนี่ยรู้สึกดีใจไปอย่างมากเลยนะครับ โอ้ เราได้บัสซี่มาแล้วนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเหมือนว่าในชั้นนี้น่าจะมีบัสซี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปเก็บ research กันเลย ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเดินไปฝั่งนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอีกเคาน์เตอร์แป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไหว โอเค มาเธอมาแล้ว มาเรียบร้อยได้มาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขอรีบหนีกันเลย ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะตามตูดผมไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวขอหนีแป๊บแล้วก็เก็บไข่แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้บัสซี่ในชั้นที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมในชั้นที่ สิบห้า เนี่ยเราก็เจอบัสซี่อีกรอบนึงแล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าว่าเธอเนี่ยก็ตบผมจนแบบว่าเจ็บไปหนึ่งที แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่นะครับ หลังจากที่ผมได้บัสซี่มาแล้วผมก็มานั่งเคลียร์เครื่องกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าในชั้นที่ สิบหก เนี่ยก็ไม่มีตัว main สักตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็มีแต่ตัวที่ผมเนี่ยเจอมาบ่อยมาก คือมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับผมพวกระดับธรรมดาทั้งนั้นเลย หลังจากที่ผมได้ผ่านไป สอง ชั้นแล้วนะครับผมก็ได้ตัวเย่ในชั้นที่ สิบแปด นะ เพราะมีตัวฮวิสเตนนะครับผมมาจากไหนก็ไม่รู้นะพุ่งใส่ผมแบบไม่รู้ตัวทำให้ผมเนี่ยตัวเย่คาที่แล้วก็ได้ไข่ไปประมาณแค่ ห้าร้อย กว่าไข่เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผม และในตอนนี้เราก็สามารถซื้อคุณลุงเอ็กซันได้แล้วนะครับ เพราะว่าราคาถึงแล้วนะ โอเค ทุกคนในตอนนี้ผมก็ฟาร์มไข่ไปถึงประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสอง ไข่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในตาที่แล้วเนี่ย ซึ่งในตาที่แล้วผมก็ได้เจ้าตัวบัสซี่มา สอง ตัวด้วยกันแล้วก็เชลลี่ หนึ่ง ตัวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อคุณปู่ก่อนเลย และก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวผมต้องขอดูผลงานของตัวเองก่อนเลยว่า ตัวของผมเนี่ยฟาร์ม research ไปเท่าไหร่กันแล้วนะครับ แล้วก็เต็มกี่ตัวแล้วนะมาไปดูกันเลยนะครับผมโอเค
Okay.
นี่เลยนะครับผมเจ้าตัวบัสซี่เนี่ยก็ได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมส่วนตัวอื่นก็มีบางตัวนะที่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้ว อย่างคอนนี่แล้วก็เจ้าตัวไบนี่นะครับที่เต็มนะครับผมเดี๋ยวผมจะรับทีละตัวกันเลยอ่าเริ่มจากไบนี่แล้วก็คอนนี่ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรอ่ะโอเค อาร์ ไอ ดี นะครับหรือ Russell and Russell ก็ได้มาแล้ว และต่อมาก็คือ Shelly oh my god ได้มาสักทีนะครับผมคือเจอตั้งแต่ Ep ที่แล้วเนี่ยอ่ารับไปเลยนะครับผมโอเคก็จะมีราวๆประมาณนี้เลย ส่วนที่เหลือก็ยังไม่เต็มนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอซื้อคุณปู่ไข่พะโล้ก่อนเลย ซึ่งคุณปู่แกเนี่ยก็จะมีราคาอยู่แค่ สามร้อยตะกร้านะครับก็ซื้อไปเลยดีกว่าโอเคได้มาแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวแกนเลยนะครับผมโดยที่ตัวแกนเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเร่งเครื่องปั่นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะมาแกะสัมผัสเครื่อง ซึ่งบอกเลยว่าเหมาะกับการ combo กับแว่นขยายอย่างมากแล้วก็ประแจอย่างมากเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยกับคุณปู่ไข่พะโล้ซึ่งผมเนี่ยต้องฟาร์มถึง ห้าพัน กว่าเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า ในรอบต่อมานะครับผมก็ได้ใช้คุณปู่แทนนะครับแทนทีชานะ เพราะว่าทีชาเนี่ยเหนื่อยมากพอและก็เลยให้เธอเนี่ยพักบ้าง หลังจากที่ผมเล่นคุณปู่ไปนะครับผมก็รู้สึกอะไรแปลกๆนะ คือแบบว่าคุณปู่แกเนี่ยเหมือนแกนะครับจะปั่นเร็วขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับหรือผมเนี่ยคิดไปเองก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมันละกันถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับผมถ้าเกิดมีตัวปั่นเร็วเนี่ยเกมเราก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไปไวมากขึ้นนะ ไปถึงชั้นที่ยี่สิบเนี่ยเร็วขึ้นนะครับผมและผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็มาถึงชั้นที่ยี่สิบสักทีเลยนะ
Okay.
ซึ่งมันอยู่กับเจ้าตัวกวางลูยี่นะครับผมที่เขาเนี่ยก็พาแบกไปด้วย และผมกับเขาเนี่ยก็ทำการเก็บ research ของบัสซี่นะแล้วก็ทำการฆ่าตัวตุยนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าเก็บ research อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำการรีเกมใหม่นะครับผมเพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้ว และในรอบที่สามนะครับผมก็ได้เปลี่ยนตัวเป็นโรเจอร์เพื่อที่ผมเนี่ยจะหา research ให้เร็วขึ้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวบัสซี่แต่ก็ยังไม่พอนะครับผมก็ได้ชวนคนใน
Yeah, boy.
ดิสคอร์ด เนี่ยมาเล่นด้วยนะ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ฟาร์มได้ง่ายขึ้น เพราะว่าในตี้ทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตุยในชั้นแรกๆกันเลยนะครับก็เลยแบบว่าไม่อยากเล่นหลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มต่อฟาร์มต่อแล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับไม่มีวันที่สิ้นสุดจนผมเนี่ยฟาร์มไปถึงชั้นที่สิบห้ากันเลย แต่เพราะว่าในชั้นที่สิบห้าเนี่ยผมก็เหลือแค่หนึ่งหัวใจนะครับ แต่ว่าคุณปู่เนี่ยก็มาเห็นผมแล้วก็ตบผมจนตุยคาที่นะครับทำให้ผมเนี่ยอดได้ research ของบัสซี่เลย ซึ่งโคตรน่าเสียดายมากที่ผมเนี่ยก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับในการตามหาบัสซี่เนี่ยทำไมมันออกยากจริงๆเลยนะไอ้นี่หลังจากที่ผมบ่นไปบ่นมาแล้วก็หัวร้อนในรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เจอบัสซี่สักทีนะครับผมในชั้นที่สิบหกซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เหลือแค่หนึ่งหัวใจนะครับเพราะว่าผมเนี่ยโดน twisted ในรอบที่แล้วกันเยอะเลยนะครับก็เลยแบบว่าเป็นอย่างนี้เลย ต่อมานะครับผมก็รีบไปหาบัสซี่กันเลยเพราะว่าผมเนี่ยต้องการ research อย่างมาก โดยที่โรเจอร์เนี่ยจะมีความสามารถในการเก็บ research สองเท่านะครับผมต้องรีบเก็บให้ไวแล้วก็เก็บให้ได้นะครับเพราะว่าเหลือแค่หนึ่งหัวใจนะ และผมเนี่ยก็ตุยเย่ในชั้นที่สิบหกนะครับด้วยน้ำมือของบัสซี่นะเพราะว่าผมเนี่ยโดนดอกไม้ slow นะครับก็เลยแบบว่า ตัวเย่คาที่เลย แต่ก็ถือว่ายังดีเลยนะครับที่มันมาผ่านไป ห้า รอบ หก รอบแล้วนะครับผมในรอบที่ เจ็ด เนี่ยผมก็ได้เจอบัสซี่แล้วนะครับผมในชั้นที่ เก้า ซึ่งยังดีกว่าใน สอง รอบที่แล้วนะครับที่ออกในชั้นที่ สิบห้า สิบหก เนี่ยผมก็เลยวิ่งเข้าหาเจ้าตัวบัสซี่ทันทีเลยนะครับไม่สนว่าจะมีสายล่อก็ตาม แต่ว่าสายล่อที่เขาเล่นเนี่ยเป็นลูอี้นะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถ encounter Twisted ได้เลย หลังจากที่ผมกำลังปั่นเครื่องนะครับอยู่ดีๆก็มีแอสโตนะลาก Twisted หาผม ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้ research มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมต้องขอขอบคุณเขาจริง ๆ เลยคนแบบว่าน่ารักมาก แล้วก็ตัดมาในชั้นที่ ยี่สิบ กันเลยนะครับ เพราะว่าในรอบนี้ผมสามารถไปถึงชั้นที่ ยี่สิบ นะ แต่ว่าใน ยี่สิบ ในรอบนี้นะครับผมก็ได้เจอ main สเปาแล้วก็ main ของบัสซี่ด้วยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าโชคดีคูณสองเลยนะครับสำหรับผม หลังจากที่ผมเก็บเกี่ยว research แล้วนะครับผมก็รีบไปตุยเลยนะครับในชั้นนั้นอ่ะเพราะกับผมเนี่ยต้องรีบไปพักผ่อนก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นไปเยอะแล้วนะครับผมกับเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะจัดไปวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่านะครับผมไปกัน โอเค ทุกคนก็ผ่านไป สอง วันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูซิว่า research ของผมเนี่ยจะสามารถฟาร์มไปถึงเท่าไหร่กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่า ไปที่ Twisted แล้วก็ตอนนี้ผมฟาร์มบัสซี่นะ ไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันแล้วนะครับผมก็ถือว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะ แล้วก็คุณปู่ของเราก็เต็มแล้วนะครับ อ่า ขอเก็บกันเลยอันนึง แล้วก็เจ้าตัวฟินเก็บไปเลยนะครับผมอันนี้ได้มาแล้ว แล้วก็ฟัตเตอร์ด้วย ซึ่งตอนนี้ไฟล์นะครับผมก็อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์กันแล้ว แล้วก็โคโค่เนี่ยได้ไปถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอเค แล้วก็ตัวนี้นะหายไปไหนอ่ะอ่าหาไม่เจอแล้วนะครับผม มีแค่ประมาณนี้เลย ส่วนตัว main ที่เหลือนะครับผม เท่าที่ผมเจอมาเนี่ย ก็เจอแต่สเปาอย่างเดียวนะครับที่มาบ่อย ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บ research ของสเปาไปถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์กันแล้ว ก็เกือบจะเต็มกันหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวอีเวนต์ตัว main นะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยใช้โรเจอร์กันต่อเลยนะครับผม เข้าสู่วันใหม่นะครับผมก็ได้ทำตาม step เดิมนะครับนั่นก็คือตามหา research ของบัสซี่กันต่อ แต่ว่าในแต่ละรอบเนี่ยผมก็ได้เจอแค่ตัว main นะครับผมที่ไม่ใช่ตัวอีเวนต์กันเลยนะ มีทั้งวีทั้งเชลลี่ แล้วก็หมานะครับผมที่ปรากฏบ่อยมาก แต่ว่าบัสซี่เนี่ยก็ไม่ปรากฏสักทีนะครับผมจนผมเนี่ยจะเริ่มท้อแล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็ลงไปประมาณ ห้าหก รอบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแต่ว่าในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมก็ได้เจอบางสิ่งที่ผมต้องการสักที ซึ่งนั่นก็คือบัสซี่ที่ผมรอคอยมานาน หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เจอเธอมา ห้ารอบกว่าแล้วนะครับก็รู้สึกแบบว่ายินดีด้วย ที่ผมเนี่ยได้เจอบัสซี่สักทีนะครับผมในวันนี้ ผมก็รีบไปหาบัสซี่ทันทีเลยนะครับพร้อมกับตัวตัวเองเลยนะ เพราะว่าในการหาในรอบนี้เนี่ยในการหาบัสซี่ครั้งสุดท้ายของผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ฟาร์ม research ก็จะเต็มแล้วค่ะอีกแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เอง และในตอนนี้ผมก็สามารถซื้อบัสซี่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อกันเลยดีกว่า เฮ้ยในที่สุดนะครับผมก็ได้บัสซี่สักทีแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปลดล็อกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีแล้วนะครับอ่านี่เลยบัสซี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมขอรับ ticket ก่อนเลยนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวของเธอกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มไอ้ไข่นะไปถึง สามพัน กว่าไข่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอซื้อกันเลยนะ มาซื้อไปเลยนะครับใช้ สามพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย อีคอ แล้วก็ research ของเธอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าซื้อไปเลยเรียบร้อย ก็เหลือแค่ประมาณสองตัวนะครับผมที่ผมเนี่ยจะต้องฟาร์มกันต่อเลยซึ่งต้องใช้ประมาณ สองพัน กว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาฟาร์มกันต่อเลยโดยใช้คุณปู่ละกันเพราะว่าผมเนี่ยเบื่อแล้วเจอแหละหลังจากที่ผมซื้อบัสซี่เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้หาไข่กันต่อแล้วก็หาไข่กันต่อแล้วก็หาไข่กันต่อเรื่อยๆจนหัวผมเนี่ยจะกลายเป็นไข่ไปแล้วหลังจากที่ผมฟาร์มในรอบที่แล้วนะครับผมก็รีบไปหาผีเสื้อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีไข่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ไข่นะครับก็สามารถซื้อผีเสื้อได้แล้วซึ่งผีเสื้อตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เขาในการฟาร์มในรอบต่อไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวที่ปั่นเร็วแล้วก็วิ่งเร็วอย่างมากเลยนะสามารถเอาตัวรอดได้ดีเลยนะครับผมในชั้นสูงๆเนี่ยหลังจากนี้ผมก็ได้ใช้เจ้าตัวไฟนะครับผมในการตามล่าหาไข่กันต่อซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมเล่นไฟเนี่ยผมก็รู้สึกชิลๆเลยนะครับและก็สบายมากเลยนะซึ่งก็ดีกว่าคุณปู่หลายเท่าเลยนะครับหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณ สองสาม รอบและผมก็ใช้เขาไปเรื่อยๆนะครับในการฟาร์มไข่ในครั้งนี้จนกว่าผมจะได้ไข่ที่เพียงพอนะครับสำหรับซื้อโคโค่และสุดท้ายแล้วผมก็สามารถฟาร์มไข่ไปได้ถึงจำนวนที่ต้องการแล้วนะครับคือแบบว่าเหนื่อยมากเลยนะเล่นตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะไปจนถึงตีสองเลยนะครับสำหรับการหาไข่ในครั้งนี้บอกเลยว่าโล่งอกสักทีนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยฟาร์มมายาวนานแสนนานเลยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ผมขอไปซื้อเจ้าตัวโคโค่กันเลยนะครับพอดีแบบว่าอยากจะจบคลิปแล้วโอเคเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะฟาร์มไข่ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ขาดแค่เจ้าตัวโคโค่นะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อกันเลยซึ่งถ้าเกิดผมซื้อนะครับผมก็จบแล้วนะอ่าจบคอนเทนต์นี้นะครับผมซื้อไปเลยโอเคได้มาสักทีนะครับตัวอีเวนต์ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันซึ่งบอกเลยว่าเวลาในการฟาร์มที่ใช้ในครั้งนี้เนี่ยก็เกือบประมาณสามวันเลยนะครับไม่ได้แบบว่าแปดชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนนะคือสามวันเลยนะครับผมคือเล่นประมาณเช้าตรู่นะครับไปจนถึงนี่เลยตีหนึ่งตีสองซึ่งกว่าจะหาได้ก็เกือบปาไปประมาณวันที่สิบเก้าเลยนะครับสิบเก้า ยี่สิบเลยนะโอเคในที่สุดเราก็ได้สักทีแล้วนะครับกับตัวอีเวนต์ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันโอเคเดี๋ยวอย่างสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็ค Twisted ก่อนเลยว่า Twisted ที่ผมฟาร์มมาได้เนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บโคโค่ ไฟ กรุ๊ปโอ้โห กิลเทนแล้วก็จีจี้นะครับผมมีตัวอีกไหมอ่ามีสแคปนะครับผมโอเคก็เหลือแค่ตัว main นะที่ยังแบบว่ายังไม่เต็มนะครับผมแล้วก็เจ้าตัว dandy นะครับที่ผมเนี่ยเอาไว้ฟาร์มที่หลังแล้วกันเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าฟาร์มง่ายมากโอเคก็จะมีราวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์เริ่มใหม่ใน dandy นะครับผม Ep ที่สามก็เหนื่อยมากแล้วก็ท้อมากเลยนะครับผมคืออยากจะพักผ่อนแล้วนะอ่ะก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปแล้วนะครับสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วขอนอนก่อนละกัน